กองหลังสเปอร์โคตรรั่วแต่แมนยูไม่มีปัญญายิงสากกระเบือทุกตัว
การนาโชอ่ะมันยิงไปไหนลูกนั้นอ่ะ
เออแต่ลูกนั้นน่า
มันเหน่งที่สุดแล้วสำหรับแมนยูนะ
มัน ต้องยิงดีกว่านี้นะ
จะแจ้งสุดแล้วของแมนยูในครึ่งแรก
อย่างน้อยๆไอ้โกต้องได้เซฟอ่ะ
อืม
ต้องยิงดีกว่านี้คืออย่างน้อยก็มันต้องมันโอ้โหมันข้ามคานไปตั้งเยอะ
เออ มีลูกหนึ่งอะการ์นาโชก่อนพี่กุยจอดับไปบอกชมมันยิงคมหน่อย
เออใช่มีลูกหนึ่งใช่ยิงเสาแรกอ่ะนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเป็นไง
ที่มันยิงให้โกเซฟอ่ะ ก็
ก็ไม่มีอะไร
ปะปลายพี่เกือบจะโดนมากกว่าจะได้
เหรอ นี่วิจารณ์ฮอยลุนมาก็เยอะอยู่นะฮอยลุนเป็นไงบ้างอ่ะถามเปรมกับนาน
โอ้โห ฮอยลุน เห็นหลายจังหวะ
อืม
คือไปแอบอยู่หลังกองหลังอ่ะเพื่อนจะส่งยังไงแล้วมีลูกหนึ่งบูโน่ตัดบอลได้ก็ยืนจ้องหน้าอย่างเงี้ยแทนที่มันจะขยับบูโน่ผมก็ฉีกไปทางไหนก็สักทางเลยยืนจ้องจนบูโน่เปิดบอลไม่ได้อ่ะ
เออ เออ เออเออ เออ เออมันให้ไม่ได้ไง
อืม
คือบอลมันกำลังต้องการบอลขึ้นหน้าบูโน่ก็จะได้จ่ายได้ใช่ไหม
อืม เออคือมันไม่ขยับอ่ะ
นี่มันไม่วิ่งขึ้นหน้าไม่ขยับยืนเหมือนจะรอบอล
อ่า ลองในทางตรงข้ามลองดูไอ้แตวดิมันเพิ่งมากี่วันเอง
เออ เออ
อืม
จังหวะไหนมันฉีกมันก็ไปตามช่องว่างได้ดีกว่า
เออนี่เหมือนไม่ได้เล่นเหมือนเพิ่งเล่นด้วยกันนัดแรกไม่ รู้กันอ่ะ
วิ่งสวนบอลมั่งวิ่งเลยบอลมั่งเพื่อนจ่ายมาก็
เออ แล้ว
ไม่ถึงเงี้ย
มันมีจังหวะไอ้ดาโล่อะที่เป็นลูกซ้ำมาดาโล่ตวัด
อ่า อ่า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 
ไปอ่ะ ถ้าเป็นกองหน้าอื่นเขาน่าจะหาช่องว่างไอ้นั่นไปแอบอยู่
อ่า เออไปแอบอยู่หลังกอง
กองหลัง
ไปยืน
หลังอีก
หลังเบเนวิทเออ
สนุกเกอร์อ่ะ ยืนสนุกเกอร์อยู่ข้างหลังอ่ะกลัวดาโล่เปิดมาได้เจอเขา
เออ เออยื นไม่ดีนะ
อืม
มีแต่มีลูกหนึ่งที่แต่งบอลแล้วยิงลูกนั้นน่ะยิงดีนะ
เอายิงอ่ะ นั้นไฟบังคับนั่นยิง
ยิงดีแต่ยิงดีก็มีลูกนั้นแหละลูกเดียว
อ่า นั่นก็หายเลย
ที่เหลือคือการวิ่งของฮอยลุนมันวิ่งไม่เก่งอ่ะ
ใช่
อ่าใช่
วิ่งไม่เก่ง
นอกจากว่าแบบมันตัวตัวแล้วหลุดเดียวๆอย่างเงี้ยมันก็จะ
ถ้าตัวทิ้งไม่ได้พื้นที่ว่างโอเคควบกันไปอ่ะมันก็มีลุ้นไงแต่ว่าการสร้างโอกาสหมายถึงว่าสร้างพื้นที่ด้วยตัวเองอ่ะ
เอาพอได้ อ่าทำไม่ได้เลย
มัน ไม่ค่อยเก่ง
อืม
นะ มีการโชว์ปั่นอีกลูกหนึ่งใช่ไหม
ตามปั่น
หลุดไปดาวอังคารอ่ะ
เออ
ไม่
ไม่ปั่นที่เซฟอ่ะ
อ๋อลูกเมื่อกี้นะลูกเมื่อกี้เออ
ลูกต้น
เออ
ต้องปัด
เซฟก่อน
คือ มันเปลี่ยนจากการยิงลูกนี้เอาไปใช้ลูกที่มันนะมันลูกนั้นน่าจะได้ลุ้นกว่า
ใช่
ว่า
ไอความคมวิถีของลูกเนี้ยดี
เออใช่
อ่า แล้ว
เนี่ยมันจับแต่ง
มันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องยิงแรงด้วยไงลูกนั้นอ่ะ
ไม่เหมือนคนที่ยิงลูกนั้นข้ามคานเลยนะ
เออ
เอออ่ะ